บ้านต้นกล้าคาเฟ่พิกัดสถานที่ ซอยศรีนครินทร์ 24 แขวงพัฒนาการ เขตสวนหลวง กรุงเทพมหานคร ที่นี่เข้าฟรี เปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่ม หยุดทุกวันอังคาร ที่นี่มีอาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่จำหน่าย มีที่จอดรถค่อนข้างกว้าง มีสระน้ำลงเล่นได้ ที่นี่เป็นคาเฟ่สำหรับครอบครัวที่เน้นเด็กๆ มีสนามเด็กเล่นขนาดใหญ่และหลากหลาย บ่อทราย สไลเดอร์ ปีนป่าย แทรมโพลีน ซิปไลน์ น้ำตก พร้อมโซน indoor ห้องสมุด ห้องประชุม ห้องปาร์ตี้ มีอาหารและเครื่องดื่มครบครัน เหมาะสำหรับพาครอบครัวมาใช้เวลาด้วยกัน โดยไม่มีค่าเข้า เพียงแต่อุดหนุนอาหารและเครื่องดื่มค่ะ หยุดยาวปีใหม่ บ้านเราพาเด็กๆมาปล่อยพลังที่บ้านต้นกล้าคาเฟ่ แม่เห็นหลายเพจหลายบ้านรีวิวกันมานาน แอบส่องมาเรื่อยๆ ในที่สุดก็ได้มาสักที พ่อแม่และเด็กๆชอบมากค่ะ ด้วยความที่ไม่มีค่าเข้าดีต่อใจจริงๆ บ้านเราไปถึง 11 โมงคิดว่าเร็วที่สุดแล้ว แต่มีคนมาถึงก่อนเราเยอะมาก แสดงว่าเป็นที่นิยมจริงๆ เดินเข้าไปข้างในมีโต๊ะเก้าอี้ถูกจองไว้เกือบเต็ม ดีนะที่พากันมาเร็ว เกือบไม่มีที่นั่งค่ะ พอเลือกที่ได้แล้วเด็กๆก็ไม่รอช้าวิ่งไปบ่อทรายก่อนเลย ต่อด้วยของเล่นน้ำกลางแจ้ง มีหลายแบบตั้งเรียงรายน่าเล่นสุดๆสองพี่น้องหยุดเล่นนานเลย แม่สั่งอาหารของว่างเครื่องดื่มใดๆเรียบร้อย พร้อมเติมพลังได้ตลอด บรรยากาศดี อากาศถ่ายเท สถานที่โล่ง ลมพัดผ่านดี ต้นไม้เยอะ ร่มรื่น การสั่งอาหารใช้วิธีสแกน QR code อาหารเสิร์ฟเร็ว รอไม่นาน พาเด็กๆสำรวจของเล่นนั่งชิงช้า ไถรถเล่น เข้าไปเล่นบ้านบอล สไลเดอร์ ห้องแอร์ ตรงนี้ต้องสวมถุงเท้ากันลื่นก่อนเข้า ของเล่นบทบาทสมมุติ โยนห่วง ปีนป่ายสไลเดอร์ ต่อด้วยเล่นน้ำ เตรียมชุดว่ายน้ำและแพมเพิร์สสำหรับเล่นน้ำมาพร้อมมาก แต่น้ำเย็นเกิน เพราะอากาศหนาว เด็กๆได้เล่นแป๊บเดียวขอขึ้นเลยจ้ะ ตัวสั่นกึกๆเลย แม่รีบพาไปเปลี่ยนชุด มีห้องอาบน้ำ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ตรงใกล้ๆห้องอาบน้ำมีกรงน้องไก่หลายตัว บ่อทรายมี 2 จุด แทมโพลีนเด้งดึงสนุกสนาน ตามด้วยวาดรูประบายสี ที่นั่งมีให้เลือกหลายโซนทั้งห้องแอร์และด้านนอก ห้องน้ำสะอาด จะมีพี่ผู้ชายคนนึงแนะนำนั่นนี่ตลอด ไม่แน่ใจว่าใช่เจ้าของหรือเปล่าค่ะ ตอนเด็กๆอาบน้ำเสร็จพี่เขาบอกพวกเราว่ามีไดร์เป่าผมนะ ยืมเป่าผมให้เด็กได้นะ แต่แม่บอกไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากจริงๆ 4 โมงเย็นบ้านอื่นทยอยกลับแล้ว แต่เด็กๆเราไม่ยอมกลับขอไปปล่อยพลังในห้องแอร์อีกรอบ จัดไปเลยแม่เริ่มหิวข้าวก็เลยสั่งยำมากิน อร่อยมาก อิ่มแล้วต่อด้วยตู้หยอดเหรียญทำขนมสายไหม พ่อต้องรีบเอ่ยปากให้กลับบ้านได้แล้ว ร้านจะปิดแล้ว ถึงจะยอมกลับกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ